สายต่อไปนะครับ มีชื่อเรื่องว่า คืนส่งของครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอ
ตรงพอตรงเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้าย
เริ่มเรื่องเลยนะครับ
ตรง พอตรงมาเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวา
เรื่องเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อผมกับเพื่อนเรามาส่งของให้ลูกค้าครับ
หลงเหรอ
หลงจ้ะ
กูกะแล้วมึงต้องหลงแล้วบอกเซียนทาง
กูไม่ได้หลงเว้ยกูแค่ไม่เคยมาตอนกลางคืนเคยมาตอนกลางวันน่ะ
หลงก็คือหลง
ผมขออนุญาตใช้ชื่อย่อนะครับ ว่าจอปอกับตอครับ
<laughs>
วันนั้นเนี่ย
มึงว่าไอ้ชื่อจอปอกับชื่อตอเนี่ยชื่อเต็มคืออะไรวะ
ผมเนี่ย ขับรถหลงทางออกนอกแผนที่
โอ้โหโคตรง่ายใครๆก็รู้ตอนนี้ก็น่าจะเติ้ล
ไกล เลยครับ แล้ววันนั้น
กูเอง
ชื่อเหมือนมึงเลย
<laughs>
<laughs> จอปอก็น่าจะเป็นเจแปน <laughs> เจแปน
แหมไล่คนในเรื่องอ่ะขับรถส่งของเหมือนเราเลยเนอะ
ตอนแรกพวกผมก็ฟังเรื่องผีแบบนี้เลยครับพี่ แต่สักพักไอ้ต่อก็เกิดปวดฉี่ขึ้นมาครับ
เฮ้ยมึงจอดข้างทางก่อนได้ป่าวะ
เลยต้องแวะข้างทางให้มันลงไปฉี่ครับ
ทำไมวะ
กูปวดเยี่ยว
และตอนที่ไอ้ต่อเนี่ยมันลงไปฉี่มันก็เหมือนว่าจะเห็นเงาแปลกๆครับ
ไอ้เติ้ล
กำลังเดินอยู่ใน
มึงอดทนหน่อยได้ไหมวะฮะเดี๋ยวข้างหน้าแม่งก็มีปั๊มแล้วเนี่ย
เดิน แปลกๆครับระหว่างที่พวกผมขับรถกันอยู่เนี่ยมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับพี่
ก็ได้วะ ว่าแต่ทำไมเหงื่อมึงเยอะจังวะ
ทั้งที่แอร์เนี่ย ก็เย็นมากๆนะครับแต่เหงื่อผมเนี่ย
แล้วมึงอะ
ก็ไหลออกมาเป็นหน้าอย่างที่เห็น
ไหลเป็นทางเลยเนี่ย มึงก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันแหละ
มันร้อนๆหนาวๆ
อะไรวะ กูไม่ไหวเลย
แบบบอกไม่ถูกครับพี่
อย่าปิด
ปิดเถอะ
กูไม่ให้ปิด
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเรื่องมันน่ากลัวซะขนาดนี้มึงจะทนฟังทำไม
ถ้ามึงปิดมึงจะรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พอผมขับได้สักพักครับพี่ ผมเนี่ยก็หันไปมองที่กระจกข้าง ผมก็เห็นใครไม่รู้ครับพี่
จบรถอะไรวะ
เดินตามมาครับแต่เดินยังก็ไม่รู้ครับเหมือนวิ่งเลยครับผมก็ตัดสินใจเหยียบคันเร่งกันเต็มสูบเลยครับ
มึงก็วิ่งไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มึงเหยียบสิมึงเหยียบเลย
กูเหยียบอยู่นี่ไง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว
บี้ไปเลยมึงบี้ไปเลยกันเลยบี้ไปเลย
บีเลยบีสุดๆแล้ว กูมันสุดได้แค่นี้เพื่อนเลย
เดินตามมาไวมาก
กูเหยียบมิดแล้วเนี่ย
มึงเหยียบเลยสองทีแล้วมึงเหยียบไปเลย
แทบจะตีคู่กับรถผมเลยครับพี่
กูเหยียบจนมิดแล้วเนี่ยมันได้แค่นี้เพื่อน
อุ้ยมันน่ากลัวครับพี่
มันสุดๆแล้ว
เขามาดักรอข้างหน้าแล้วครับพี่สักพักหนึ่งไอ้ตอนน่ะก็ไว้ผมเลี้ยว
เฮ้ยเลี้ยว
อย่างไวเลย
กูบอกให้เลี้ยว
เลี้ยวเลยนะ
เลี้ยว
เลี้ยวเลย
อุ้ยพี่ ยิ้ม ยิ้มกว้างปากเนี่ยจนไปฉีกถึงหูเลยครับพี่ ไม่ไหวแล้วครับพี่
เฮ้ย ถึงแล้ว
ถึงไหนอ่ะ
PTT Station สวัสดีครับ
น้องรถพี่แม่งอืดมากเลยพอจะมีอะไรดีๆมาเติมให้พี่ไหม
ถ้าอย่างนั้นผมขอแนะนำน้ำมัน Xtrasave ดีเซลสูตรใหม่ครับ
งั้นจัดไปเต็มถังเลยน้อง
เมื่อพวกผมได้ลองเติมนะครับรถพวกผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับพี่ผมสัมผัสได้ถึงอัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้นขับส่งของกันได้ไกลกว่าเดิมอีกครับ
อ่ะ อันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไหนมึงลองเหยียบดิ ได้
ทั้งหมด เอาพี่ พี่กลับมาจ่ายตังค์ก่อนพี่
แถมยังประหยัดและช่วยปกป้องเครื่องยนต์คู่ใจของผมให้สะอาดเหมือนใหม่ครับ
เฮ้ย โอ้ยแต่ว่ามึงลืมอะไรอย่าง ลืมอะไรวะเพื่อน วนกลับไปจ่ายตังค์เขายัง เฮ้ยมันหยุดไม่ได้แล้วเติ้ลเฮ้ย โอ้ย
แนะนำเลยครับพี่ save ทุกคนเพื่อรถทุกคันต้องน้ำมัน Xtrasave ดีเซลสูตรใหม่จาก PTT Station เลยครับวู้มันน่าใช้นะครับ